คลิปนี้มาต่อกันข้อที่ 56 ครับผม บอกว่า cosec กำลัง 2x บวก cot กำลัง 2x เท่ากับ 97 ส่วน 72 แทน x absolute เนี่ย เท่ากับเท่าไหร่ ทำไง ทำไงดี ไม่รู้ถูกไหม ไม่รู้ ลองวาดหกเหลี่ยมมหัศจรรย์ซิพี่ทวนให้เนาะ หกเหลี่ยมมหัศจรรย์ในข้อที่ใครยังไม่ได้ก็นี่ พี่เอามาทวนให้เนาะ ตัวนี้เอาไปใช้ประโยชน์ได้เนาะ ลองดูเนาะ ข้อ 54 ใช้หกเหลี่ยมมหัศจรรย์ได้เนาะ อ่ะ วาดรูปหกเหลี่ยมครับ พี่ซูมเข้าไป เอาวาดใหม่ ขี้เหร่เหลือเกิน น้องวาดหกเหลี่ยมเลย ปึ๊บ ตัวนี้เป็นเลข1แล้วโยงไปทุกด้านของหกเหลี่ยม แล้วตัวนี้ให้เป็นไซน์ ตัวนี้เป็นคอส ปกติเราท่องไซน์คอสแล้วก็แทนเนาะ ถูกปะ แต่เราไม่เอา เราเอาแทนมาใส่ฝั่งนี้ เพราะฉะนั้นนี้เป็นแทน ตรงข้ามไซน์เป็นโคเซก ตรงข้ามคอสเป็นเซก ตรงข้ามแทนคือคอตตรงนี้ แล้วสูตรมามะ พี่ให้ไว้สูตรเดียวพอเนาะ เดี๋ยวเพิ่มแสงหน่อย สูตรมามะ สูตรแม่ตรีโกณ สูตรมามะ สูตรแม่ น้องบอกสูตรมาม่าหรือเปล่า หิว เอาแบบนี้ สูตรแม่ตรีโกณเนี่ยให้ดูว่าเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ครับ สามเหลี่ยมหัวคว่ำ เราก็จะได้ตัวนี้ ตัวนี้พี่โยงไว้นะ เห็นป่ะตัวนี้ เห็นตรงนี้ไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สามเหลี่ยม ถูกป่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สามเหลี่ยม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สามเหลี่ยมแบบนี้ โอเค แล้วเราจดไปว่าบนกำลังสองบวกบนกำลังสองเท่ากับล่างกำลังสอง บนกำลังสองบวกบนกำลังสองเท่ากับล่างกำลังสอง ที่เราคุ้นๆอยู่เราก็จะได้อะไรครับไซน์กำลังสองเนี่ยบนกำลังสอง ไซน์กำลังสองบวกคอสกำลังสองเท่ากับ1เนี่ยลองไปดูนี่สูตรนี้เห็นปะไซน์กำลังสองบวกคอสกำลังสองเท่ากับ1โอเค เคลียร์ป่ะเคลียร์ป่ะ ได้เนาะได้เนาะ อ่ะทีนี้มีอีก2อันก็คือแทนกำลังสองบวก1เท่ากับเซกกำลังสอง1กำลังสองบวกคอตเท่ากับโคเซกกำลังสองเราจะเอาตัวนี้มาใช้เห็นปะดูนะโคเซกกับคอตเพราะฉะนั้นเราเอารูปนี้มาใช้ครับ1กำลังสองบวกคอตกำลังสองเท่ากับโคเซกกำลังสองอ่ะพี่เขียนแบบนี้ก่อน1กำลังสองบวกคอตกำลังสองเท่ากับโคเซกกำลังสองแต่ถ้าใครแม่นแล้วเนี่ยย้ายข้างให้เรียบร้อยเลยนะจะเป็นโคเซกกำลังสอง x ลบคอตกำลังสอง x เท่ากับ1เห็นไหมมี2สมการเราก็จับบวกกันสมการที่1บวกสมการที่2เราก็จะได้2 โอ้ โทษที เราไม่บวก เพราะว่าอะไรครับ เขาหา tan เขาหา tan แสดงว่าพี่จะกำจัด cosec ทิ้งไป เราก็ลบกันครับ สมการที่ 1 สมการที่ 2 สมการที่ 1 ลบสมการที่ 2 เลย ก็จะได้อะไรครับ cosec ลบ cosec เจ้าไป cot ลบกับลบ cot ลบลบเป็นบวก ก็จะได้ cot บวก cot คือ2 cot เท่ากับอะไรครับ 97 ส่วน 72 เนี่ย ลบ1ลบ1ก็จะเป็นลบ72ส่วน72ถูกปะมันก็จะได้เท่าไหร่ครับ ส่วนเนี่ยคือ 72 แน่ๆ ถูกปะตัวนี้ลบกันเป็น 5 ตัวนี้เป็น 25 เพราะฉะนั้น cot กำลัง2 x ก็เอา 2 ตัวนี้ ไปหาร 72 ตัวนี้ ไปรวมกับ 72 ก็คือไปคูณ 72 ก็จะได้ 25 หารด้วย 144 เพราะฉะนั้น cot x ก็จะได้ติดบวกลบครับ ถอดรากที่ 2 บวกลบทุกครั้ง 5 ส่วน 12 เพราะฉะนั้น tan x มันก็จะได้บวกลบ 12 ส่วน 5 ได้แบบนี้ แต่โจทย์ถามว่า absolute tan x เพราะฉะนั้น absolute tan x ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ 12 ส่วน 5 นั่นเอง ก็จบ ถ้า choice มีไม่มี 12 ส่วน 5 มีทศนิยมก็เอาไปหารมันก็จะได้ 2.4 นั่นแหละ ก็ตอบเนาะประมาณนี้ โอเค หกเหลี่ยมมหัศจรรย์นี่มีหลายสูตรเลยเนาะ ส่วนกลับของไซน์ก็คือ cosec เห็นปะอันนี้คือสูตรส่วนกลับ มีสูตร cofunction ไซน์คือ cos tan คือ cot sec คือ cosec เห็นไหม cofunction เราเรียนไปแล้ว เราทำโจทย์ไปแล้วเห็นปะ cofunction ของ sec ก็คือ cosec เห็นไหมแล้วมุมบวกกันให้ได้ 90 องศา เห็นปะเออ ง่ายขึ้นเนาะ โอเคเนาะ ข้อ 56 ก็เรียบร้อย เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาลุยข้อ 57 กันต่อครับผม คลิปนี้ประมาณนี้เนาะ สวัสดีครับ